ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เราจะสาดน้ำลงไปเลยเหรอ
เฮ้
เฮ้ย
ย มันก็จะเกินไป นี่
สาดตรงนี้มันยังยากได้ยังไงเนี่ย
อยู่ บนเวทีนะ อยู่บนเวทีนะ ผมก็ว่าน้ำอะไรสาดใส่แบบมีใครฉีดใส่นะพี่เจลสิ
โอ้โห
ก็คือเหงื่อพี่อู
จริงขนาดพี่อู๋ไม่มีปืนเนี่ยถ้ามีปืนนี่คือสาด
ผมจะบอกว่า น้ำที่ไหลออกมาจากตัวผมนะครับ คือสิ่งที่ทุกคนสาดมา
ครับ
อาบลงมาที่หัวใจของผม ค่อยๆไหลลงมาข้างล่าง ลงมาถึงที่ท่วงท่าท่วงที
เพลงต่อไปเพลงอะไรนะ
เออเพลงต่อไปเลยดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวว่าแต่ท่วงท่าช่วงดีพี่อู๋ผมก็มีเซอร์ไพรส์มาเหมือนกันครับผม
เฮ้ยจริง
แจ้ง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 
อะไร จริง
ผมไม่เคยพูดโม้หรอกนะ
ได้
เออ
เออ
ไปแล้ว
เอาส่งกัน ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องหน่อยครับ
ขอมอนิเตอร์ข้างหน้าขึ้นหน่อยครับ รักอยู่ฮะ
ฉันเธอเพียงรักเดียว ที่เธอมีฉันคนเดียวทั้งหัวใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แต่ที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา ฉันคือคนที่เขาเคยทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้านั้นไม่เคยลืมช่วยกัน
ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
Yeah
Yeah
ดี
DMY right here
ฉันไม่โทษใครที่จะไม่หาไม่เจอเธอครั้งแรกฉันก็อยากถามไทยไอ้คนอย่างเธอมันดีกว่าฉันตรงไหนเขามีเสน่ห์แต่ว่าฉันมีใจ ฉันไม่มีเงินไว้เปย์นะแค่เธอบอกมาว่า say yeah ฉันจะรักเธอค เดียวนะเอาถ้าเธอมาก็ดีนะ
ที่มันกำลังไหลมันยังไม่แห้งหายก็ซองไม่ใส่อยู่ไม่ไปไหนทุกสิ่งจะให้ไป This is my whole life ยินดีก็มาใหม่ฉันจะความ
ไปในใจที่ไม่เคยหลอกแม่ยอดคิดที่ก็เคยบอกถ้าจะไม่เชื่อจะซ่อนมาสะกดท่อนเอาไว้ส่วนออกมาให้มันเป็นกลอน
โอโบสะกดพุทธาสยบให้มันต้องรักฉันใช้เยอะเองที่ให้มันต้องรักฉันทำให้เธอรักฉันสะกดให้อยู่กับฉันให้อยู่ตลอดไม่จากกับฉันอยู่ไปไม่มีวัน
ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร รัก เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร รัก เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
ผมเชื่อว่า ตอนนี้
ครับ
เรารู้สึกเลิ่กลั่กนิดนึง เมื่อกี้แรปดีเหมือนกันนะ
จริง
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ที่เตรียมมาไม่ได้ร้องเลย
ไม่พี่อู๋เขามีเซอร์ไพรส์
เขามีเตรียมมานะ
เฮ้ยไม่ อย่าไปพูดอย่างนั้นดิ
ไฮไฟไฮไฟไฮไฟ
เดี๋ยวมันจะเปื้อน มันจะเปื้อนมือนะ
ไม่เป็นไรมันไม่ได้ใช้แล้ว
เป็นการก๊อปปี้
ถือว่าวันนี้มูไม่สำเร็จว่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรแต่ถือว่าเมื่อกี้เนี้ยเป็นเมื่อกี้พี่สดปะ
สด
สดเป็นสดที่ดีไหมฮะทุกคนเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
เออเขาเรียกว่ามีความ
เขาเรียกว่า พี่อูเก่งมากนี่ความสำเร็จของเราวัดกันที่ความสุขของคนฟัง วันนี้มีความสุขไหมครับ
เย้
สบายใจแล้ว
แต่ว่าทุกคนจะไม่มีความสุขเลยถ้าไม่มีแบบ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอบคุณที่เชิญพวกเราลาซอน5คนมาด้วยนะครับ
ขอบคุณที่ทำให้วันนี้เราได้มาเจอกับชีแสงทุกคน
แต่กิจกรรมดีๆแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะ
ครับ
อ้าวกูวนไปที่เดิม ไม่ก็จะบอกว่าเขาจัดกิจกรรมดีมากถ้าเรามองไปรอบๆเห็นไหมมีความเป็นไทยๆอยู่ด้วย
ใช่วันนี้เราก็เลยเตรียมเพลงไทยๆมา
ใช่
แบบเพลงสองใจเนี่ย
ใช่
มีความไทย
แต่ นอกจากเพลงสองใจแล้วมีเพลงอะไรอีกนะ
ครับ
อะไรนะ ช็อต feel แรงไปไหม
โอ้โห
อ๋อ แค่ขาตรงนี้เลย อยากเห็นจังเลยอยากเห็นเขาเต้นพร้อมกันได้ไหม
โอ้โห
เพลงอะไรนะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย5ไป
ชอบ feel แรงไปไหมเธอไปกับใครได้ไงแล้วฉันละเธอ
โอ้ยเต้นได้เยอะนะ
เออ
ลัดวงจรหัวใจและเธอก็ไปง่ายๆเลยรัก คุยกันอยู่ดีดี
เออ
ดีดีแต่ก็ไม่รู้สิรู้สิเธออีกทีเป็นแฟนกับเขาได้ไงมันชอบแรงไปไหมเธ
เออ
เฮ้ย
อ
นี่ถ้าใคร
โห
ประทับใจแล้วตอนนี้
ผมมีอีกเรื่องหนึ่งว่า
ครับ
ระหว่างโชว์นะฮะอย่าอ้าปากนะเดี๋ยวน้ำฉี่เข้าปาก
ครับ
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่
มันเป็นระบบอุทยานเรา
ล้อเลียนล้อเลียน
เอ้า
บูลลี่
ไอเราก็แบบอยากให้ทุกคนระวังอะไรอย่างงี้เป็นห่วงเป็นห่วง
อ่า
เออเอาอีกแล้วเหรอ
ครับ
ผมยังรู้สึกอยากยิงปืนอยู่เลย
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ
ครับ
ทุกคนลองขยับก้นนิดนึงได้หรือเปล่าฮะ
เออ
เดี๋ยวมันจะเต้นไม่ได้นะครับกับเพลง
เรียกคนนิดนึงได้ไหม
เออขยับขยายหาพื้นที่ของตัวเองหน่อยนะฮะตอนนี้
นี้นะ เฮ้ยแต่อย่าเหยียบกันนะอย่าเบียดกันนะฮะอุ้ยไม่เอาแบบต้องหลบไปด้วย
เออเออ
ช่วยกันร้องด้วยนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่า อุ๊ยคุณพระนะ
อ่า
ใจผมก็รักแต่คุณ
ถ้ามันถึงเวลาอีกแล้วเหรอที่เราจะต้องสาดน้ำกัน
พี่รู้สึกว่ามันเริ่มร้อนแล้ว
จริง
มาแล้ว
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย ทุกคนครับ พอยังพอหรือยัง พอแล้ว พี่เขาไม่ยอมปิดให้
มีคนเป็นลมพี่คะมีคน
มีคนเป็นลม
พี่ครับมีคนเป็นลมครับพี่ครับมีคนเป็นลมฮะ
มีคนเป็นลมมีคนเป็นลมครับ
อ๋อโรงพยาบาลรบกวนด้วยครับ
เยี่ยมนะฮะ
โอเคแล้วโอเคแล้วโอเค
โอเค โอเค
หายใจเข้าลึกๆนะฮะ1 2 3
ใจเย็นครับใจเย็น เรารู้ว่าเพลงเมื่อกี้เนี้ยสนุกสนุก
ดึง จริงแรงเกินหรือเปล่าเมื่อกี้
อากาศมันร้อนอะนะใช่ไหม
พี่เจลเขาก็เรียกพี่เจลพี่เจลแบบน้ำอะ พี่เจลอย่างเงี้ย
เพลง เอาจริงป่ะ เอาจริงป่ะ
ครับ
โชว์เราอะชั่วโมงหนึ่งแต่เล่นกับแฟนคลับไปละครึ่งชั่วโมง
จริง
ไม่เป็นไรชอบ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
งั้นทีหลังเราเตรียมมาเพลงเดียวแล้ว
อยาก
จริง
พูดยาวเลย
ให้อภัยด้วย น่ารักซะไม่มี แล้วเดี๋ยวพอวงถัดไปขึ้นมา
ชอบชอบ
วันนี้สนุกไหมครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันปีใหม่ไทยด้วยนะครับ
ครับผม
ในช่วงนี้อวยพรให้สักคนละพรให้แฟนคลับหน่อยได้ไหม
ครับผม
ครับ
คนละพร
ครับ
ครับ
ผม
เออ เล่นตัวเองแล้ว
อ่า
ก็
ครับ
ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะใครตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้ในปีนี้ใครยังไม่ได้เริ่มอะไรยังไม่รู้จะทำอะไรก็ลองเริ่มในปีนี้ดูนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จดังที่ใจหวังครับ
สาธุ
โอ้
ครับ
ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้มีคนแกะกุ้งให้กินนะครับ
โอ้
คือไม่มี คือเมื่อวานไปกินกุ้งถังมาแล้วแบบว่ารู้สึกว่าแกะกุ้งลำบากคือมันจะมีความสุขมากๆถ้าแบบว่าเรามีคนแกะกุ้งให้กินใช่ไหม
อ่า
เออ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 
จริงจริงจริงพี่
เออ จริงเออเออเออ
จริงก็จะใช้ชีวิตง่ายขึ้น
จริงขอให้ปีใหม่ปีนี้ทุกคนโดนแดดแล้วไม่รู้สึกร้อน ขอให้ปีใหม่ปีนี้ทุกคน มีอากาศบริสุทธิ์
อ่า
เอาเป็นว่าถ้าใครไม่มีคนแกะกุ้งให้เดี๋ยวผมพาไปกินกุ้งโดยที่ไม่ต้องแกะ
เฮ้ยไปที่ไหน
คือเคี้ยวทั้งเปลือกเลยเหรอครับ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
คือคุณเคี้ยวทั้งเปลือกเลยเหรอ
คือลูกค้ายังไม่เข้าไม่พูดแล้ว
เออ
อ้าวอ้าวไปเช็ดหน้าอยู่อ่ะเจเลอร์ยังไง
อ่ะ
สงกรานต์ปีนี้ ขอให้โชคดีนะเธอ
แต่งกลอนเหรออันนี้แต่งกลอน
feel ดู feel แบบว่าดูโดนทอดทิ้งนะ
ครับผมก็ขอให้สงกรานต์ปีนี้นะครับผมเป็นอีกปีที่โดนฉีดน้ำจากไดมอนด์นะฮะ ขอให้เป็นปีที่มีความสุข แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ถูกหวย
ครับ โอ้ ครับ
เฮ้ย
ที่เกิดการทำร้ายกันบนเวที
อุ้ยน้ำหก
ถูกเพื่อนแกล้งด้วย
อ่า
อ่า
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกคน
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ไข้
อ่า ครับผม ก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
ครับ
ก็อยากจะบอกว่าเวลาไปเที่ยวก็แต่งตัวให้มิดชิดนะ
หา อะไร
เอาไม่รู้
ครับไปไหนมาไหนก็อยากให้แต่งตัวมิดชิดนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ก็อยากให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมแล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของไดมอนด์
ครับ ไปหมดแล้ว
อันนี้บอกแฟนคลับหรือบอกพี่ฮะ รู้สึกมีอายุขึ้นมาอ่ะออฟโรดคนสุดท้าย
โอ้โหไปหมดแล้วทุกคำอวยพร ก็ คำอวยพรนี้ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวสงกรานต์แบบมีความสุขนะครับผมแล้วก็ไปกับเพื่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจอยๆกันเลยนะครับผมทั้งแบบช่วงเวลาวันหยุดนี้ใช้เวลาวันหยุดให้เต็มที่กับคนที่คุณรักครับผม สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ อ่า
และสุดท้ายนี้